อันยองทุกคนอยู่ช่อง soowa นะคะ วันนี้ว่าจะมาทำคลิป คิว แอนด์ เอ สำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง ปีหนึ่งมหาลัยแม่ฟ้าหลวงกันค่ะ ตอนนี้ว่าก็ กำลังขึ้นปีสองแล้วนะคะทุกคน ก็คำถามในครั้งนี้คิดมาจาก เราคิดกับเพื่อนแล้วก็มาจาก ไอ จี ด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่กดติดตามเนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพราะคลิปแบบนี้จะมีอีกแน่นอนค่ะ ก็ ถ้าหากว่าแบบก้มหน้าบ่อยอะไรอย่างนี้ก็ขอโทษด้วยนะคะ เป็นเพราะว่าวาต้องดู iPad ที่จดคำถามเอาไว้เนาะ ก็มาที่คำถามแรกกันเลยดีกว่า เข้าสำนักนี้ยังไง สำหรับวานะ วาเข้ารอบแรกก็คือรอบ portfolio โควต้าสำนักวิชานะคะทุกคน อืม ของวาเนี่ยจะมีโควต้าสำนักวิชาหนึ่งแล้วก็ หนึ่งจุดสอง วาเนี่ยสม- สมัครไปทั้งสองอันเลย เนาะ เพราะว่ากลัวจะไม่ติด แต่ถ้า ใครคิดว่าติดแน่ๆก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ปีด้วยเนาะว่าจะมีโควต้าสำนักวิชา หนึ่งจุดสอง มันวาไหม แต่ของ แต่ของปีวามีเนาะ อืม คำถามที่สองนะคะ ทำไมเรียนคณะนี้ ก็เป็นเพราะว่าวาชอบเครื่องสำอางเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย ก็เลยคิดว่าคิดหาว่าจะเรียนที่ไหนดีที่มันเกี่ยวกับเครื่องสำอาง เออ แล้วก็มาเจอคณะนี้ ซึ่งมันก็ รู้สึกตอบโจทย์วามากเลยค่ะ ก็เลย เลือกสำนักนี้แล้วก็เรียนที่นี่เลยเนาะ สำนักนี้เรียนเกี่ยวกับอะไร ก็เรียนเกี่ยวกับการทำเครื่องสำอาง การคิดสูตร การ คิว คิว ซี การออกแบบผลิตภัณฑ์ แล้วก็เป็นต้นน้ำยันปลายน้ำของทางเครื่องสำอางเลยค่ะ อืม เรียน onsite หรือออนไลน์นะ เรียน onsite หรือออนไลน์เนาะ ก็ถ้าหาก ปีหนึ่งเทอมหนึ่งจะเรียนเป็นออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ถ้าเทอมสองเนี่ยจะมีแลบเข้ามาด้วย แลบก็จะเรียน onsite ส่วนพวกเลคเชอร์อะไรเงี้ยก็จะเรียนออนไลน์นะคะทุกคน อืม คำถามต่อไปนะคะ ตัวไหนเรียนแล้วยาก ตัวไหนเรียนแล้วง่าย สำหรับ สำหรับวานะ คิดว่าวิชาที่ละยาก ยาก ยากคือวิชา เอ่ม Analytic Chem เนาะ เพราะว่า เป็นเพราะครูสอนด้วยแล้วก็วิชามันยากด้วยเนาะ ก็เลยรู้สึกไม่ชอบ อืม ก็เลยคิดว่าวิชานี้แหละเป็นวิชาที่เรียนแล้วยาก ส่วนวิชาที่เรียนแล้วง่ายก็จะเป็นวิชาที่ว่าสนใจ ก็อย่างเช่น cosmetic อะไรเงี้ย แล้วก็วิชา organic chem สำหรับวาวาคิดว่ามันเรียนง่ายเนาะ ก็แล้วแต่คนเนาะ ชอบวิชาไหนที่สุดสำหรับวานะ วาชอบวิชา cosmetic ค่ะ เพราะว่าวาคิดว่าวิชาเนี้ยสามารถเรียนเพื่อเอาไปใช้ได้ในอนาคต แล้วก็ชอบ cosmetic อยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันเรียน ง่ายแล้วเราก็ชอบมันมาก อืม คำถามต่อไป เรียนยากไหม สำหรับวาวาคิดว่าเรียนค่อนข้างจะปานกลางค่อนไปทางยากนะคะ ก็แล้วแต่คนเนาะว่าจะให้ระดับมันเท่าไหร่ แต่สำหรับวาก็คือปานกลางค่อนไปทางยาก เรียนหนักไหม สำหรับวาวาคิดว่ามันก็เรียนหนักปานกลางนะ มีการเตรียมตัวยังไง สำหรับวาวาก็เตรียมภาษาอังกฤษ ไป แล้วก็ ภาษาจีนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยเราต้องเรียนภาษาจีนด้วย แล้วเราก็มีการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษเนาะ การเตรียมตัวภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนไประดับหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวที่ดีนะคะทุกคน อืม คำถามต่อไปคณะนี้เรียนกี่ปี เรียนทั้งหมดสี่ปีนะคะ คำถามต่อไปนะคะ จำเป็นต้องเรียนจีนทั้งสี่ปีนี้ไหม ไม่จำเป็นนะคะ เราเรียนจีนแค่ปีหนึ่งเท่านั้น กฎระเบียบการแต่งกายเป็นยังไง ก็ สำหรับนักศึกษาที่อยากย้อมผมก็สามารถย้อมได้เลย นะ ส่วนในเรื่องของชุดนักศึกษาสำหรับ แอล จี บี ที คิว สามารถแต่งตัวตามเพศสภาพที่เราต้องการได้เลยค่ะ ส่วน accessory เครื่องประดับเนี่ยสามารถใส่ได้นะคะ แต่ ถ้าแบบไปแลบอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่แนะนำให้ใส่ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุบางอย่าง เกิดขึ้นเนาะ ก็ อย่าใส่ตอนทำแลบก็พออืมถอดไว้แล้วก็ เอาไปใส่ข้างนอกตอนเรียนแลบเสร็จก็ได้ สภาพแวดล้อมสังคมเป็นยังไงแล้วก็มีรับน้องไหม สภาพแวดล้อมกับสังคมถือว่าดีมากเลยสำหรับเรานะคะ ส่วนเรื่องมีรับน้องไหมสำหรับปีวาคือไม่มีนะคะ แต่ถ้า ปีที่แบบไม่มีโควิดระบาดเนี่ย เขาจะมีการรับน้องกันแบบ ให้เราขึ้นดอยอะไรเงี้ยเนาะ อืม คำถามต่อไปนะคะ สภาพห้องแลบเป็นยังไง อุปกรณ์ครบไหม สภาพห้องแลบก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยค่ะ ส่วนอุปกรณ์ครบไหมครบนะคะ แต่ แต่ใช้ไม่พอ get feel ไหม คือมันเยอะ ไอ อีที่ใช้ไม่พอก็คือเครื่อง เครื่องตวง raw material ของ cosmetic lab อะ คือมันมีเยอะนะ แต่มันใช้ไม่พอคน คำถามต่อไปนะคะ การเดินทางมายังมหาลัยเดินทางได้ยังไงบ้าง ก็นั่งเครื่องบินมาแล้วก็ นั่งรถแท็กซี่ต่อก็ได้นะคะ เพราะแท็กซี่มีอยู่ตรงสนามบินเลย อืม หรือใครจะเช่ามอไซค์มาก็ได้นะคะ สำหรับใครที่เช่ามอไซค์เนี่ยบอกเลยว่า เช่ามอไซค์ถ้าเช่าได้ก็เช่านะคะ เพราะว่าที่มหาลัยเนี่ยไม่มี ที่แถวมหาลัยแล้วก็รอบๆมหาลัยเนี่ยไม่มีวินมอไซค์นะคะ ถ้าใครแบบเอิ่มเช่ามอไซค์มาก็ถือว่าดีมากเลยค่ะ สามารถไปไหนเองได้อะไรเงี้ย ไกลๆมหาลัยก็ได้อะไรเงี้ย อืม สถานที่เที่ยวบริเวณมหาลัยมีอะไรบ้างก็ทำคลิปไปแล้วนะคะ ส่วนหนึ่ง สถานที่ก็มีคาเฟ่ มีเซ็นทรัลเชียงรายอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ยังมีคาเฟ่ที่เรายังไม่เคยไป มีร้านหมูกระทะชาบูทั่วไปด้วย อืม คำถามต่อไปนะคะ ปีหนึ่งบังคับอยู่หอในไหม ถ้าปีก่อนๆเนี่ยเขาจะบังคับเนาะ แต่ปีวานเนี่ยที่เป็นปีที่มีโควิดระบาดเนี่ยเขาก็จะไม่บังคับนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าปีนั้นเป็นยังไงก็ลองดูตามเพจมหาลัยนะคะว่าปีของคุณเป็นยังไงเนาะ คำถามต่อไปนะคะ เลือกห้องเองได้ไหม สำหรับปีวาเนี่ยวาสามารถจองห้องกับเพื่อนได้นะคะ แต่ปีอื่นๆเหมือนว่าเขาจะสุ่มห้องกันอะไรเงี้ย เราก็จะไปเจอกับรูเมทที่เราไม่รู้จัก อืม ก็ขึ้นอยู่กับว่าปีคุณจะเจอยังไงเหมือนกันเนาะ ก็สามารถติดตามได้ทางเพจมหาลัย คำถามต่อไปนะคะ จบไปทำอาชีพอะไรได้บ้าง ก็อย่างที่วาวพูดไปนะคะ สามารถผลิตเป็น อาร์ แอนด์ ดี คิว ซี Marketing Product Manager เป็น Brand Owner ก็ได้ หรือจะเป็น Perfumer ก็ได้นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในอาชีพนะ ยังพูดไม่ ไม่ครบทุกอาชีพที่เป็นได้ก็เป็นได้หมดเลยค่ะ สำหรับอาชีพที่เกี่ยวกับทางเครื่องสำอาง อืม ต่อไปนะคะ อะไรที่ประทับใจในคณะนี้ ก็สิ่งที่ประทับใจก็คือเป็นสิ่งที่เราอยากเรียนรู้มาโดยตลอด อืม แล้วมันเป็นแบบ เป็นสิ่งที่เราอยากเรียนรู้มันจริงๆ และเราชอบมันเนาะ แล้วเขาจัดเนื้อหามาให้เราแบบตรงกับความชอบของเราด้วยอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเราประทับใจคณะนี้ เพราะเรา เราอยากเรียน อืม แล้วก็ทั้งครูแล้วก็เพื่อนๆก็ถือว่าดีมากเลยค่ะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ประทับใจเหมือนกัน คำถามต่อมานะคะ ครอบครัวสนับสนุนให้เรียนคณะนี้ไหม ตอนแรกครอบครัวก็ไม่ได้สนับสนุนนะคะ เพราะว่าเขาไม่เข้าใจว่ามันสามารถต่อยอดไปทำอาชีพอะไรได้บ้างเนาะ เราก็เลยให้เหตุผลเขาไปว่าไอ้คณะนี้เนี่ยสามารถผลิตเครื่องสำอางและ และของใช้แบบครัวเรือนในบ้านที่ทุกคนต้องใช้ได้อะ อย่างเช่นแชมพูยาสระผม ครีมนวด อืม น้ำยาล้างจานอะไรเงี้ย สำหรับคนที่ไม่ใช้เครื่องสำอางตกแต่งใบหน้าเนี่ย เขาก็ยังไงเขาก็ต้องซื้อพวกนี้อยู่ดีเนาะ เราก็เลยอธิบายเขาไปว่าเราสามารถผลิตอีพวกนี้ได้ เออ ยังไงเราก็ยังมีอาชีพรองรับแน่นอน ยังไงก็จะมีคนซื้ออีพวกนี้อยู่ดีอะไรเงี้ย บาก็เลยคิดว่าจุดนี้เองแหละที่ทำให้เขาตัดสินใจยอมรับ และก็ให้เราเรียนคณะนี้ต่อไป เนาะ อีกอย่างเป็นสิ่งที่เราชอบด้วย อะไรอย่างนี้ เราก็ต้องให้ผลทางครอบครัวไปเนาะ เขาถึงจะได้แบบ เออ เข้าใจเราว่าทำไมถึงต้องเรียนคณะนี้ ทำอะไรได้บ้าง จริงๆครอบครัวเขาก็แค่เป็นห่วงเรานั่นเองค่ะ คำถามต่อไปนะคะ มีอะไรที่อยากบอกรุ่นน้องที่จะมาเรียนสำนักนี้ไหม สำนักวิชานี้เป็นสิ่งที่น้อง ใฝ่ฝันมาก ถ้าทุกคนชอบเครื่องสำอาง แบบเรา แล้วก็ มันต้องมีการเรียนจีนด้วยก็ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น อย่าเพิ่งท้อ มันยากตรงที่ว่ามี vocab เยอะ แต่ มันก็ไม่ยากขนาดนั้น ถ้าแบบ เออ เราตั้งใจเรียนอะไรเงี้ย ก็ขอให้ตั้งใจเรียนกับมัน เข้า พยายามเข้าใจมันน่ะ เออ มันจะไม่มีอะไรยากเลยเว้ย ก็ ถ้า รุ่นน้องปีไหนๆฟังอยู่ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็ น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วค่ะ ก็ถ้าคลิปนี้ จริงๆคลิปนี้ว่าอยากทำให้มันมีประโยชน์กับรุ่นน้องหรือรุ่นน้องปีไหนๆที่เข้ามา ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนชอบคลิปนี้ แล้วก็ฝากกดไลค์แชร์และกด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ จริงๆ คือแบบ เราพูดลิ้นพันไปเยอะมากเลย ก็ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้เนื้อหาที่มันแบบ เออ พอตัดสินใจได้ไหม แล้วก็ขอให้ทุกคน โชคดีกับ การเรียนมหาลัยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย